สบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคน สิพามาเบิ่งเกี่ยวข้าวรวมญาติ
บัดสายๆมาเป็นแห่งกระลมเนาะดีแต่ยังมีแสงแดดอ่อนๆ
งามบ่พี่น้องงามบ่
สบายดี สบายดีตอนสายพี่น้องจ๋า
งามบ่ลุงเลินงามบ่นี่
มันงามบดให้บ่หรือว่างามแต่แถวนี้ เนาะ
เบิ่งเอาโลด
ตัวลงไปหุ่นไม่แต่ข่าวขาวแล้ววะ
แม่น
บ่ได้เขาขาวแถวแถวตัวคอของเขานี่มดนี่นะ
มันซับกันของให้
จับดำนะให้นะ ให้ลูกนี่ก็ขาวขาวให้พวกนี้
ขาวๆก็เริ่มลงคือกันเด้อ
พวกย่อกับเขาอันนี้
บ่แม่นสิลงข้าวแดงเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องมาเริ่มมาเกี่ยวข้าวเด้
คือว่าเจ้าบ่ได้เอาก้า
อ
ยับไป
โอ้ยก็เอาน้ำมันเอามอนมาว่าง
เกี่ยวข้าวพี่น้อง
เมื่อเช้านี่พัดฝนตก
เกี่ยวข้าวหลายคน
พอสายๆมากะไข่แน่เนาะ
จะม่วนน้ำบ่
ก็ยังเห็นแสงแดดหน่อยนึง
เอาตั้งสอบหนึ่งคุณ
ได้เงินที่ที่จะได้เข้ามาเขา
สรุปสองมือบ่แล้วแม่นบ่นี่
บ่
สงสัยสิได้สามมือเนาะ
ถ้าอยู่อยู่ในเขาอันนี้นะบ่โลด
เรื่องบ่แม่นสามมือบ่
อะไรก็บ่แล้ว มันอยาก
เขามันงาม
มันนอนแต่เฮ้ยเขานะ มันยากอยู่นะมันนอน
แถวโคกระเดานี่ขาวๆเบิด
แดดออกแล้วเจแลว่าตอนบ่ายไปเกี่ยวของเจแล
วาย
อ้าว
เอาแน่นอนบ่
บัดมื้อเช้านี่บ่เกี่ยวแล่นมาบอกแต่เช้าพุ่น เออเพิ่นเอาบ่เกี่ยวเลิกหน้าข่อยบ่ลงว่าซั่น
พอแดดออกไปที่เกี่ยว
เออเพิ่นเห็นฝนตกมื้อเช้านี่เออ
สลาซีดบ่
บัดลุงเกี่ยวหน้าลุงเลิศเพราะว่า แจ้งออกแจ้งออกแดดออกมาแล้วนี่เห็นบ่
โจกเข้าข้าง
ของเจแลเอาไว้ให้มันนอนค่ะ
แล้ว
อันนี้ขนาดมันบ่ทันได้สุกคักเลยยังเขียวอยู่พี่น้องแต่ว่า
เดี๋ยวเห็นมันนอนมันนอนโลด
มันก็เริ่มสิลงกันละ เขามันงาม
เอาบอนไฟมาไปค้าม แล้วเขาสิเกี่ยวหรือบ่เกี่ยวไปเพราะว่าเขานอนเขานอนอยู่คนว่าเขานอนกอดกันอยู่ว่า
มันบริขาวบ่กล้องนะ
สี่
เขานอนไปสร้างหัวหน้าว่าเอิ้นหัวหน้ามาโลดนะหัวหน้ายากเป็น
ตื่นเช้ามาอ้าวคือเป็นจังซี่
ตื่นมาเมื่อนึงเป็นแน่นึง
หน้ามึงยาก
มันตกกระตกบ่แห้งดอกยามนี่นั่น
ใช่แล้วคอยว่ากินคอแล้วคอยไปลักเกี่ยว
ใครรู้เรายังบ่รักเกี่ยวอัน น้องชายไปโอ้น้ำหลัง
เพราะว่าสิลักเกี่ยวเขาจะได้เสานี่เอาเกี่ยวอ่ะ
เข่าแบบมันเข่างามพี่น้องแถวนี้นะ
เกี่ยวลงของข่อย มันบ่มีผู้ลง
เคล็ดลับข้าวงาม นาลุงเลิศมันใส่ขี้หมู ดำหน้าแล้วเราขี้หมูมาใส่
ว่าน่ะออกมาเลยนะ
โอ้ยหัวหลอดเหลื่อมเลยวัน
ย่างไป
บายดีพี่น้อง แล้วสวยมาแดดแล้วพี่น้อง เศร้านี่พ้นพ้นพ้นใช้กระย่านพ้น
ใครอยู่มันยังแดดออกเนาะ คิดผิดหรือคิดถูกพี่ใหญ่เลอ ที่บ่เลือกเกี่ยวนี่เหรอ ถึงแล้วกว่าสิแล้วนะอันลุงเลินก็หลายมื้ออยู่ สองมื้อว่าบ่แล้วว่าซั่นประมาณสามมื้อ ว่าเขาแล้วน่ะมันหนาแฮงเนาะ เพื่อไปฮอดหน้าเจแหลมันนอนระเนระนาดอยู่ อันนี้มันก็อยากลงกันได้พี่น้องมันเริ่มเอียงแล้ว เวลาเกี่ยวก็เกี่ยวไปแนวอันแนวลมตัดเนาะ เกี่ยวสู่ลมบ่ได้ มันเกี่ยวยากมึงได้พรเขา แต่ว่าเขามันก็เริ่มอวยแล้วพี่น้องมันเริ่มเสียกลงแล้วเนาะ แต่ว่าเขาน่ะก็พอดีเกี่ยว กำลังเหลืองกำลังสุก อืม แต่ว่าลุ่มลงไปนี่เป็นขาวๆเด้มันเลยพันเตี้ยกว่าเก่าเนี่ย มันเบิ่งคล้ายๆคือบ่งามแต่จริงมันก็งามอยู่ ตอนเช้าน่ะคนบ่หลายคนสิบกว่าคน เดี๋ยวสิมานับเบิ่งตอนสายๆว่ามาครบทีมหรือยัง ยายอ่อนพอแล้วหน้าเจ้าของมันขี่รถผ่านเสย สองสี่ห้าให้นี่หาคน เมื่อในพักกระแยงเลยพี่น้องกำลังออกดอก แต่เก้าเกี่ยวเข่าในพักกระแยงออกดอกได้อันนี้ ออกซ่า ให้นี่ลงห้าคน สองสี่หกให้นี่ลงหกคน อายาวยายมายาว
เอาอยู่พี่น้อง
ไผว่าพายุเข้าฝนสิตกกระสร้าง เกี่ยวโลด
สวัสดีพี่น้อง
อืม เพิ่นก็สองเข่าท่านผู้ชม ซีมอนไปใส่บอนไซ เอา ลูกน้องหายหนึ่งคนบ่เห็นหน้า ให้นะหาให้นี่หกสิบเอ็ดคน เดี๋ยวมาเบิ่งทีมนี่อีกลงสามให้พี่น้องมีสามกลุ่มเนาะเมื่อนี้มันเสาเกี่ยวตะผุนมาสิบเอ็ดคนสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดทั้งเบาหมีเอาบัดเข่านี่เพิ่นเข่าขาวบ่
โอ้เขาเล่าหลายแนว
เพิ่นใส่จักแนวบดทงเพิ่นนี่สองแนวสามแนวเพิ่นบ่
เอ้ยนี่บทข้าวเจ้าตามทั้งข้าวเจ้า
สรุปแล้วสิบแปดคนทั้งหมด
อ่าสบายดีพี่น้องฝนติดตกแดดที่ออกเกี่ยว
ยายบุญ แดดออกก็ได้นี่
แต่ข้าเที่ยงไปลมแห้ง
พี่น้อง
แล้วก็มีแดด
มาเริ่มมาเด้อเกี่ยวเขา
เอาเด็กข้าวไปคุดจิล่อมื้อเช้ายายลี
เจ้าค่ะ ฝนตกขอยกับไปเนาะฝนเช้าขอยกับมา
เรา เราอ่านฝนตกอุ้ยไฟเกี่ยวข้าวแล้วก็กินข้าวแล้วแล้วก็พายของเขาป่าไปหาคุดจิล่อเซยเราอ่ะบัดแล้วเพราะว่าโมโลเกี่ยวข้าวลบมาเกี่ยวข้าวอีก
ผมฮ้อนที่บอกใช่แล้วไปน้ำเพิ่น
ปากกันนอนเลยบ่
ไป
บ่ทันมา
เกี่ยวข้าวนาลุงเลินเนาะ
เจ๊แหละสละสิทธิ์เหรอ
สละสิทธิ์
แดดมาแล้วจ้าแดดมาแล้ว
ฝนตกผัดแดดแล้วพี่น้องเอ้ ย
เออแดดออกน้อยๆเลยพี่น้องลมแห้งพร้อมได้มื้อนี้
เกี่ยวม่วนผัดแดดออก
ก็ดีอันแล้วแดด
ฮ้อนนะ
บ่มีแห้งย่านตกแห้งอยู่เพราะว่าเขาบ่หน้าบ่มียังบ่ทันหื้อเบิดอยู่
โอ้ยนี่โต้งน้ำได้ตามข้าวนะวันนี้โต้งบ่ได้มันน้อย
เนาะ อันนี้จากกรมอูดหลูดนะจ๊ะบ่แม่นกรมอุตุ
ตรงบรูที่แม่นที่สุด
เพี้ยนตลอด
สามกำสามเกี่ยวกับเกี่ยวสามบาทมันเต็มกำเต็มกำ
ตามกับตาม
บ่อันนี้ขาวขาวมันคือบ่งามแท้จริงอะหมากมันหยากมันหมากมันดกเด้พี่น้องแต่ว่าเขาที่เขาเกี่ยวข้างหน้ามันเป็นข้าวพันธุ์แดงเนาะมันสูงพร้อมมันคืองาม
นอกปกติเนาะรวยสามก่อเต็มกะ
สามเสี่ยวสามกำสามกำสามก่อ
บ่ได้ถือหมวกลงมาเพราะว่าคิดว่ามันบ่แดดมื้อเช้าฝนตกลิ้นมาสองรอบสามรอบ
เจ้าหนาวบ่ลุงลุงอ่ะมันหนาวป่ะ
ลมแห้งๆพี่น้องสังเกตจากต้นข้าว
เมนูอะไรจ้าตอนเที่ยง
มีเนื้อของโปรดลุงไข่เลยลาบเนื้อ
ละ
ซอยจุมาเพียบ่
นั่นแล้วตัวมันแช่
จุ่มเพียมเนี่ยครับ
จะบ่เอาบ่ลุงไข่
เอาให้จ้าพอแล้วเรากินน้ำมูก็ได้อยู่
อ้าว
ตามที่ก็นั่งอยู่กลางผู้พายมันก็ไปได้นี่นะหมูพายเลยเด้
เอาตู้มาไปเฮ้ยเอามาลา
ตู้เฮ้ยมันจะลืมสัตว์แบต
เอาตู้มาฟังเพลงเบาๆเข้ากับบรรยากาศลมเย็น
เกี่ยวเขายังบริษัทเลยเต้นกันได้
บอนเกี่ยว
ไม่ได้เต้นอยู่มั้ยนะ
เกี่ยวเขาบเลยมันใกล้ทางมันได้
แล้วไม่ได้เต้น
มันได้ชมวิว
ยายรวยน่ะอยากเต้นเลยเด้อ
อำมาลาถือใจได้ชมผู้บ่าวขี่รถใกล้ทางนี่
ยายรวยบ่
เอาได้ตีดเนาะเกี่ยวเข่าเนาะ
เออเดี๋ยว
โบลักสีดำ
เต้นพ่อ
เมื่อยเลย
กลุ่มนี่ก็หกคน เนาะ โอ้พอดีให้ละหกพอดี ลงให้ละหกคน
สามหกสิบแปดพอดีเป๊ะเลย
สิบแปดคน ลงสามให้พี่น้องลงที่ละสามให้
แล้วยายอ่อนจะน้อยใจไปไปไปน้อย
อันเขาเจ้าขี่รถกายมาเมื่อเช้าผู้ใดขี่ผ่านเขาก็เจ้ากันแนม พอมันติดทางพี่น้องเขาเจ้าว่าอันบ้าบ่ฝนตกกับพากันเกี่ยวพะนะ บัดสายๆมาพอลมเบิ่งในลมแห้งแห้ง
เฝ้าเกี่ยวได้พี่น้องงานทางหนาวออกพรรษา
เออ
นอนตื่นสวย
ของเจแหล่สงสัยหลังออกพรรษาเลยสิได้เกี่ยว มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบสี่
เออออกพรรษากับบ้านหม้อจ้อจันเข้ามาแล้ว
มื้อนี้วันที่อันยี่สิบสี่เลยพี่น้องยี่สิบเก้าก็ออกพรรษาลาพระเจ้า
แล้วอีกบ่กี่มื้อก็แม่นแล้ว
เขาเจ้าพายุมาบัดนี้แล้วนาเจแหล่สิได้เกี่ยวหลังออกพรรษา
หลังออกพรรษาเนี่ยขอโทษนอนตื่นสวยๆซะก่อน
เพราะว่าออกพรรษานี่ก็สิได้หยุดเด้พี่น้องเนาะ ก็สิเฮ็ดส่วนเฮ็ดเครื่องมืออยู่โอ้ยแมงมันน่ะแตกส่วนๆเก็บเอาแน่นี่ไวๆนี่นี่บุญเมียตัวใหญ่เร็วๆกระโดดข้ามมาแล้วนี่
ไปแล้วบุญไปแล้ว
นี่ทั้งพรเข่าเห็นอยู่ เห็นอยู่ บ่ได้เห็น ทั้งพรเข่านี้มันโยนลงมาทั้งพรเข่านั่นลุ่มนั่น ในตีนเจ้านั่นล่ะ โอ้ย
ไปแล้วบ่ทันมันดอก
เอาพื้นเพื่อเข้าหันแล้ว
แมงมันแตกโคบๆท่านผู้ชม พอออกพรรษาก็เป็นวันพระก็สิได้ตักบาตรทำบุญตอนเช้าเนาะ เบิ่งในเต้นแซวๆบ่ได้ทันแมงมัน
ไปกะเร่งใส่ คนคนตายแล้วจะทำให้แล้วก่อนก็พอเป็นไปได้
ไปเก็บแมงมันน่ะ
แต่เก้ายายรุ่นคัดของมันนี่คือบ่เห็นคัด
มันก็สิมาสะดุด
ปิดท้าย
ปิดท้ายให้ตรงส่งก็ได้
ตัวบักใหญ่มันเต้นมานะหันแล้ว พูดทางแจ่นะบุญเห็นอยู่แมงมันเต้นโคบๆอยู่แจ่พุ่นน่ะเมียตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วย
คุบนะแม่
ใหญ่แล้วแต่เฮาเกี่ยวมาฮอดพวดพวดมานี่นะ
นั่นนะเฮ้ย
พอเกี่ยวเข่าสุดให้เลยบัดนี้มันมันโฮมกันแมงเมาเอ่อแมงมันก็แตกโคบ
เดี๋ยวมาเด้อเด้อเด้อพอเลย
ๆต่อต่อต่อเนี่ยอันนะ
หมดแล้ว
มันไปทางเขารวยสิแม่
แต่ว่าคันเอาบ่ทันมันก็หย่นหย่นไปเนี่ย เก็บแมงมันไปพร้อมนะจ๊ะปีนี้ก็แมงมันก็ก็หลายอยู่
แล้วอีกแล้วพี่น้องให้เนื้อ
เรียบร้อยทีละสามให้พุ่นเด้อพี่น้อง
อืมเป็นแถวนี่มักง่ายวะ
โชคดีที่สายๆมาแล้วมันมันมีแดดพี่น้องเนาะแดดก็บ่แห้งดอกแดดผสมกับมืดฝนอยู่ลมๆอืมเมฆก็ค่อนข้างหนาเด้มื้อนี้มากินน้ำเย็นๆเด้อ
โอ้ยแค่น้ำ
อาหารเที่ยงมื้อนี้ก็สิเป็นอ่าบ่มีซื้อเนื้อมาพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้ามักกินเนื้อเนาะพอดีเขาเจ้าล้มงัวอยู่ในบ้านก็เลยซื้อเนื้อมาพันหนึ่ง
งัวเถิกงัวแม่
จักเดียว
แต่จะบ่แม่นเฒ่าบ่ได้ติ
อืม
ย่านเจอรุ่นถิ่นเคียงเล่นกายเนาะ
แต่ว่าก็ปกติเกี่ยวข้าวนาไผก็กินนาผู้นั้นนั่นแหละเนาะผู้นั้นเป็นเจ้าภาพเลี้ยงแต่ว่าเฮ็ดกินอยู่ในเถียงบ่หมีแหละเพราะว่าบ่หมีซื้อเนื้อมา
ตามกติกามันก็จังซั่นแหล้วอยู่เสียงแดงก็ยา
เพราะว่าคันไปกินอยู่เฮือนลุงเรือนเพราะว่าไก่คาดย่างขึ้นย่างลงก็เลยให้เฮ็ดอยู่ตรงนี้เพราะว่าของข้อยก็ซื้อมาครบแล้วทั้งผักทั้งหยังผักหอมผักหยังไปเฮือนเพิ่นเพิ่นบ่มีอีก
ก็ยามี ก็มีผู้แทนทืนเอาอยู่ดอกเขาเป็นเจ้าภาพเขาแทนทืนเอา
นี่พี่น้องติดทางรถวิ่งไปวิ่งมา
เห็นหมดแล้ว
ตอนเช้ามาไผสิคิดว่ามันสิแดดสิสว่างเนาะมื้อเช้านี่มันแดดเอ่อมันฝนตกตกไปสองรอบสามรอบ
แล้ว แล้วอันต่างข้าวก็ตกแต่หกโมงหาเจ็ดโมงแล้วก็วิทย์แล้วก็ว่าสวยมานี่แดดลม
มันตกช่วงเช้าแต่ว่าข้าวก็สิแห้งอยู่เดี๋ยวถ้ามันแดดฮอดค่ำก็สิได้รื้อข้าวนาบ่มีอีกรอบเนาะนี่ลงทีละสามไร่ไร่ละหกคนสามหกสิบแปดสิบแปดคนพอดีวันนี้หายไปหลายคนอยู่ลมแห้งแห้งท่านผู้ชมเมื่อในเขามันก็เริ่มอวยแล้วแต่ว่าสิเกี่ยวลงอันทางยาวแบบนี้บ่ได้เพราะว่ามันลมมันตัดมาทางนี้เขามันอวยมาทางนี้ก็สิเกี่ยวอวยเนาะปาดลมลมแห้งแห้งพี่น้องเมืองในง่วงเข่าน่ะเข่าเรางามอยู่เด้หลายคนบอกว่าสะอ่อนเข่าพรใส่แต่เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่หมวกก็บ่ใส่ซ้ำสิคันบ่แล้วแขนน่ะมีแต่ต่อเพื่องบาดต่อเพื่องก็เลยหัวเข่าพุ่นเวลาวางพรเข่าก็วางสูงๆพี่น้องใส่ต่อเพื่องเพราะว่าถ้าฝนตกน้ำลาดพื้นมันก็บ่เปียกเด้เพราะวางอยู่บนสูงเนาะสังเกตเบิ่งลมแรงนะจ๊ะนี่มื้อเช้านี่ก็เกี่ยวอยู่ข้างในเกี่ยวออกก็สิได้ปลูกผักพี่น้องใกล้ๆกับนี่แหละบ้านริมน้ำบ้านสวนบ่าวหมี พอหื้อเขาแล้วก็ปล่อยงัวแล้วเขา งัวซ้ำสิกินหญ้าเพราะหญ้าดกกระดอในคันนา อะยาวยาว แต่ว่าหน้าลุงเลินน่ะสิหลายเด้พี่น้องหลายกว่าของยายรุ่นอีก พอมันติดทางนี่ไปฮอดพุ่นน่ะเหลืองเหลืองสุดนั่น สองแถวน่ะลงสุดพุ่นเลยปุ้นไปฮอดกลางทงพุ่นน่ะ ติดหน้าบ่หมีเลยเนาะ พุ่นสนนะก็พากันไปเกี่ยวอยู่สนนะมา บรรยากาศลมเย็นๆ เกี่ยวเข่าพี่น้อง ดำหน้ากับแป๊บเดียวเนาะสิบกว่าหมื่นแล้ว เกี่ยวเข่าแต่ละเจ้าอันนี้มันหลายเจ้าเสือ เข่าจนสุกน้ำบ่ทันพุ่นละ บ่ได้จ้างพี่น้อง เกี่ยวข้าวรวมญาติ เกี่ยวข้าวเพ้อแป๊บเดียวกับแล้วเบิดทงได้อันนี้เขาเจ้าเริ่มแล้วหลายเด้ ข้าวเหลืองเต็มทง ภาพบรรยากาศดีเดียวก็หายไปเนาะจักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เริ่ม โล่งเริ่มแล้ว แต่ว่าปีนี้ก็สิแล้วซ่าแน่เนาะ บางปีก็แล้วก่อนเขามันออกพรรษาเด้ นี่ สบายสบายบ่ฮ้อนแดดคือยามมันดำนา ยามดำนานี่ บ่อยากสิเว้าถึงนะมันแดดแหม ยามนี้อากาศมันเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้ว ยังเหลืออีกบ่กี่วันก็ออกพรรษาแล้วพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้าวันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะ ออกพรรษาปีนี้เพราะแถวบ้านบ่มีน่ะ ห้าหกหมู่บ้านเนาะที่เขาเจ้ารวมกลุ่มกันในเขตเนาะ ออกพรรษาปีนี้ออกพรรษาบ้านบ่าวหมี ห้าหกหมู่บ้านน่ะสิแต่ละปีเนี่ยเวียนกันออกออกพรรษาวัดนี้วัดนี้ แต่บ่ฮู้ว่าเขาสิมีหยังมีงานหยัง อ่า จ้างหยังมางานก็บ่ฮู้เนาะรอลุ้น วันที่ยี่สิบเก้าให้นั่นแล้วแล้ว
โอเค
นี่ ติดทางนะจ๊ะ พอเกี่ยวใกล้สิเบิดให้แล้วก็แมงมันแตกสวดสวด ท่านผู้ชม เข่าเล่านะเบิ่งแน่พี่น้อง งวงข้าว รวงข้าว ลมแห้งแห้ง เสียงลมเอิดเอิด ติดทางลงไปนี่นะแม่นเบิดพี่น้องฟังนี่นะ พุ่นลงไปหอดพุ่น อันเหลืองๆที่เห็นข้างหน้านี่แม่นเบิด นาลุงเริญก็สุกเบิดทงเนาะ พี่น้องจ๋าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บบรรยากาศเกี่ยวข้าวไว้เพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี
เกี่ยวคิวลุงเลินแล้วก็สิเป็นของเจแหล่ลากหลังโม เนาะของเจแหล่กะมันสุกเบิดทงก็สิรอบเดียว แล้วก็สิวนมา อาจจะเป็นของยายรุ่นอีกรอบที่สองเนาะของหน้าบ่อหมีนำบ่บ่ทันได้แล้ว